วัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านเดี๋ยวพี่จะ มาสอนดาวน์โหลดที่ เป็น ดาวน์โหลด ถ่ายคลิปนะคะ เดี๋ยวพี่จะวงกลมให้ดูค่ะอย่างแรกก็เป็นอย่างนี้ คำว่าดาวน์โหลด แล้วก็คำว่าดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะคะ มันจะได้เป็น แอปอย่างนี้ค่ะ โอเค เข้าใจใช่ไหมคะ โอเค เดี๋ยวเราตัดไปตอนเริ่มเกมเลยนะคะ โอเคค่ะ เรา ก็ตัดมาตอนเริ่มเกมแล้วนะคะ ซึ่งพี่ก็เอาตัวนี้เหมือนเดิมนะคะ ซึ่งตัวเราไม่ได้เขียนอะไรเลยค่ะ แล้วก็เลยเอาตัวผู้หญิงตัวนี้มานะคะ เรารอเวลาหมดก่อนนะคะ ถึงเราจะไปเล่นนะคะ เราคือเทพเจ้านะคะ อย่าไปงอนใครนะคะ ถ้าใครไม่รู้ พี่กำลังเลเวลสองอยู่นะคะ ตอนนี้ก็ จะหมดเวลาแล้วนะคะ แล้วก็เข้าไปได้เลยค่ะ นี่นะคะเราเราจะไปตอนหมดเวลานะคะ ใช่ค่ะ จะเริ่มเกมแล้วพี่ก็เลยมาเปิดเลยนะคะ มาค่ะ มาเล่นกันค่ะ เอ๊ ชนะนะคะตานี้ เราดีใจค่ะที่พี่ชนะค่ะ โอ้โหยังไม่รู้เลยว่าเราเป็นไร เป็นคนซ่อนนะคะ ที่ฉันกลับไปไหนไม่ได้นะคะ เดี๋ยวพี่จะตัด เราไม่ตัดแล้วนะคะ เราจะ ใช้ตรงที่ตรงนี้นะคะ เราตรงนี้ค่ะ เรา ได้ได้แล้ว ก็สวัสดีด้วยนะคะ เอ้ย เสียงไม่เป็นว่า โอ้ย ได้ไหม ได้แล้ว จะเป็นปกติค่ะ ค่ะ นะนะนะ ค่ะ ค่ะ ไม่ใช่อะไรแล้วมีคนพูดภาษาไทยด้วยค่ะ ก็ เดินก่อนได้ไหม อะไรคะ ยังไม่ตายนะคะเนี่ย พี่อย่าแอบเนียนนะคะ พี่กินดูนะ ไปเพื่อนกันกัน โอ้พี่ภาษาจีนไม่มีอะไรเลยเหรอคะ โอ้ยพี่ไปหาตัวเองดีกว่าพี่เมย์ เออเรื่องของห้องนี้เนาะ อืมเวลาก่อนไม่มาสักหน่อยหรอกค่ะ แล้วอุ้ย ไม่จบแล้วค่ะโอเค จบแล้วค่ะแล้ว อืมเราก็จะจบคลิปเพียงเท่านี้ค่ะบ๊ายบาย